ลักษณะการนวดแบบนั้นมันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าคิดที่จะพัฒนาการนวดให้มาเรียนรู้ เนี่ยครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ต่อสุขภาพ คนไข้เนาะหมายว่าผู้ให้บริการนะ ผู้มาให้บริการควรจะ
ผู้มารับบริการใช่ค่ะ
ใช่ครับควรที่จะมาเรียนรู้ เนาะการเป็นอยู่ที่ดี
ให้หายให้ดี
ใช่
ทุกคนเข้ามาก็อยากจะหายอยากจะสบาย
ใช่ครับ
อยากจะโล่งนะคะ
ใช่ครับ
อืม
อยากสบายแต่เผอิญมันไม่ได้อะ
อืม
เห็นไหม
มีการผ่าแยกโหละเอียดมากครับตอนนี้
มีอยู่สองอย่าง
เป็นริ้วๆเลยนะคะ
ผมก็ไม่ได้เลี้ยงไข้นะแทงเข้าไปถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะไปเลี้ยงไม่ได้เลยครับเพราะว่าการเลี้ยงไข้เนี่ยมันจะแทงยังไงให้เลี้ยงไข้ได้ทำไม่ได้ แต่การนวดการอะไรเนี่ย เขาก็นวดดีที่สุดแล้วนะพี่เนาะแต่ว่ามันไม่ถึงไง
อืม
ก็เหมือนเลี้ยงไข้แต่เราก็ทั้งหมดอะก็เหมือนกับ ถ้ามันไม่หายเนาะเหมือนเลี้ยงไข้ แต่จริงๆแล้วอะมัน ผมเลยแก้ทีละจุดไง
ต้องแก้ไข
พอมาวันนี้เลยโอ้พังผืดชิดกระดูกเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยเลยรู้ว่าอ๋อมันโดน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลารักษาให้หลายท่านก็อย่าไปนวดอย่างเงี้ยครับ ห้ามนวดเลยถ้านวดเท้าอะไรก็ได้
เอาแล้วเท้า
ใช่ครับ ไม่แนะนำให้นวด นวดอุ่นๆเขาได้ก็คือนวดฝ่าเท้า
อื
ครับไม่ได้มีอะไรผมเมื่อยผมก็ไปนวดฝ่าเท้าครับ
ม
นวดฝ่าเท้าอย่างเดียวนะครับพี่
อื ม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่าเอาศอกไปแถข้างหน้าแข้งเท้าก็พอ
ค่ะ เข้าใจ
อาจจะอักเสบแบบหลังนี่แหละผมเคยโดนแล้ว
อ๋อเอาศอกเนาะโอ
ครับ ครับเวลาหม
้
อนวดหลังให้บางคนก็เอาตีนเข้าไปเหมือนที่พี่เขาบอกขึ้นเหยียบทั้งแผ่นหลัง
โอ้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 
สุดท้ายมาอักเสบข้างชิดกระดูกตรงเนี้ย
โอ
ใช่ครับ
้
กดไม่ลงเอาส้นเท้าลง
นี่กำลังรักษาเคสปวดหลังนะคะ
กำลังดูกล้ามเนื้อหลังที่เขา แข็งมากกว่าเดิม
อืม
ที่ยังหลงเหลืออยู่
คือถ้าทิ้งไว้เนี่ยคุณแม่เขาจะเป็นอาการยังไงคะอาจารย์
อาจจะคลานพักนึง แล้วก็ดีขึ้นแต่ก็มีอาการยอกติดตัวไปตลอด
อืม เดินไปก็ติดขัดนะคะ
ครับ
อืม
มันไม่มีช่องมันตึงไปหมดแล้ว
เรียกว่าไม่สบายตัวเลย3 วันที่ผ่านมาเนาะ ทำอะไรก็ไม่มั่นใจก็วิชานี้ก็เป็นคือวิชาปลดทุกข์ในใจในกายคนและในใจ
นิด เห็นสัตว์ไหมครับ มันก็ตากแดด
เออ
หมาแมวเนี่ยออกมาตากแดด
ใช่ไหมคะ
ตอนเวลามันป่วย
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็
ไม่รู้นะคืออันนี้มันเป็นแบบ
คนก็เหมือนกัน
อืม
มีความรู้สึกแบบว่าเป็นแบบธรรมชาติอะ
ค่ะค่ะคุณแม่
ตั้งแต่เล็กเลยนะตั้งแต่5 ขวบอะ
จริงเหรอไปนั่งตากแดดเองเด็กน้อย
ใช่
น่ารักอ่ะเออ
ตั้งแต่หนู5 ขวบอ่ะคือแบบว่า
ไม่มีใครบอกอีกต่างหากไปคิด
ไม่มี หนูเห็นแม่ลำบากที่จะต้องดูแลน้องๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกสง้สารแม่
โอ โอ
เราก็เลยรู้สึก้เป็นอะไร เวลาเป็นอะไรนี่จะแบบว่า
เราจะช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด
ไปช่วยเหลือตัวเองไปนั่งตากแดดเดี๋ยวก็หาย
ตายช่างคิด อืม
หนูรู้สึก
ใช่ไหมครับ
พอเจอเอ็นแข็งต้องเปลี่ยนเป็นอันคมอ่ะ
เปลี่ยนไปปุ๊บลองดูซิว่าอันนี้ทำยังไงพอมันเป็นคมๆปุ๊บ แตะลงไปก่อนอย่าเพิ่งกดลงไปต้องแตะลงไปก่อน
อืม
แตะลงไปแล้วค่อย <coughs> ค่อยๆค่อยๆลงไปทีละนิดเห็นไหมครับลงไปเนี่ย
อันนี้อันคมใช่ไหม
ครับอันคมเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อคมเนี่ยมันไม่ผิวหนังเราไม่โดนน้ำมันอ่ะมันจะเจ็บ
อ๋อ
ผมก็ต้องสอนว่าเอาน้ำมันทาก่อนเนาะแล้วก็ลงมันจะเจ็บน้อย
อืม
ครับเห็นไหมแล้วก็แตะลงไปทีละนิดครับ <coughs> ทีละนิดทีละนิดครับนี่เห็นไหม เนี่ยพอตรงนี้นะครับมันตึง มันถูกขยายแบบนี้ แรงตึงแรงดันภายในของกล้ามเนื้อก็ต้องถูกลดลงไป
ค่ะ
มันเหมือนลูกโป่งเลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆระบายออกแล้วก็แฟบลง
อืม อืม
จุดไหนตึงอย่าไปกลัวครับ ตึงบวมเนี่ยนะเหมาะมาก
อืม
ไม่มีใครรู้เลยตึงบวมแก้ได้ด้วยวิธีนี้
อ้าว
อืม
ก็เลยต้องทายาอย่างเดียวไง
ทายาอย่างเดียว
อ๋อ
ทางเดินของระบบตึงบวมค
ทายา เขารู้ทายาแล้วก็นวด
ือ แค่นั้น
เขารู้แค่นั้นแหละเอออยู่
แต่อันนี้ลึกกว่าไงกดที่มันตึงให้เกิดการไม่ตึงไง พอมันไม่ตึงปุ๊บเฮ้ยตรงนี้มันตึงอยู่ก็ไล่ทางเดินของมันสิครับ
อืม
พอทางเดินของมันเนี่ยก็คือทางเดินของเลือดเนี่ยครับ วนมาอย่างนี้ไงพอเราไล่ปุ๊บนะไล่เอ็นให้หย่อนให้คลายก่อนเนาะ
ค่ะ
ไล่เบาๆ ไล่เบาๆปุ๊บ จำไว้ว่าอันนี้นิ่มนี่ว่านิ่มก็ต้องทำแบบนิ่ม อันนี้เขานิ่มเนาะต้องทำลงไปที่นิ่มให้มันฟูอันนี้มันตึงแข็งต้องทำแข็งให้มันหย่อน
ค่ะ อ
อืม
ทำแข็ง
ืม
ไม่ต้องรอให้มันหย่อนนะครับทำแข็งก็ทำไปเลย ให้มันขยายตัว ไม่ใช่อุ้ยไม่เลยมันจะหย่อนไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ธรรมชาติของมันก็คือทำแข็งแล้วเดี๋ยวมันจะหย่อนเอง
หย่อนเองเลย
ไม่ต้องไปรอว่ามันจะอะไรนะแต่ก็ต้องเทคดูว่าเขาขยายตัวไหม
แล้ว
ทำ
ใช้น้ำร้อนประคบนี่มันช่วย
มันไม่แยกไง
ประเด็นเราแยก
มันก็ไม่แย่
เมื่อยเนาะแต่ไม่มีแนวเส้น
ใช่ใช่
เอวใช่ไหมคะตรง
เนี่ยแถวเนี้ยช่องว่างตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
มักจะเมื่อย
ตรงนี้แหละที่มัน
มักจะเมื่อยใช่ครับแต่ไม่มี
ยอก
อืม
แนวเส้น
อืม
มันจะรู้สึกไม่สบายครับ เราก็เนี่ยทำไป
ขยายอืม
มันเป็นทฤษฎีที่ไม่คิดว่ามีใครจะมาทำมันได้ไง นี่ตัวปล่อยให้มันเป็นก้อนเป็น
อืม
ก้อนแข็งตรงไหนก็ ทำตรงนั้นเนาะ
ค่ะ
ผมจะสอนให้พี่ทำง่ายที่สุดในโลกไง
อืม
แล้วพอพี่ทำง่ายที่สุดในโลก เดี๋ยวพี่ก็จะรู้ว่า ความรู้เนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาไปประกอบมัน เพราะว่าพี่จะเอาความรู้ไปมันก็หนักหน่วงเนาะมันก็เยอะเกินถูกไหมครับ
อืม
แต่ผมสอนว่าก้นนี่ก็คือก้นนะเอวก็คือเอวมันตึงตรงไหน
ค่ะ
ก็ทำตรงนั้นแหละ
อืม
ไม่ต้องไปสงสัยด้วยนะรู้
ค่ะ
เห็นมันตึงตามสรีระก็ทำเว้นว่าอย่าไปขูดบนกระดูกให้มันแรงๆมันเจ็บ
อืม
เราก็รู้ว่าบนกระดูกเราถ้าเราโดนขูดเราก็เจ็บ
ค่ะ
แค่นั้นครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมเคาะมาแบบ สอนให้หลับหูหลับตาทำมันก็
รัด
มันก็ใช้ได้
ใช่จ้า
อืม
แต่ถามว่าผมจะคิดได้ใช่ไหม
ถูกถ้าไม่มีใครบอกจะรู้ไหมไม่มีครูบอกจะรู้ไหม
โอ้ ใช่ครับ
ก็อึงอังกันอยู่อย่างนั้นแหละ
แต่ทีนี้ผมเริ่มให้ความรู้ที่ง่ายแสนง่ายไปแล้วในชีวิตเนาะ
อืม
เราก็ไปแยกที่เราขยายทีได้ไหม แต่ต้องรอให้เขา
อ๋อ
ยืดออกนิดนึงก่อน กล้ามเนื้อเหมือนสติ๊กเลยเหมือนหนังยางเลย นะครับ มันพอไปขยายปุ๊บมันจะค่อยๆค่อยๆพองตัว แล้วก็ค่อยๆบีบตัว ถ้าปกติกล้ามเนื้อที่เราใช้งานมันหดตัวแล้วยืดอย่างนี้ไง เราก็เลยมีปัญหาแต่ผมเข้าไป
อืม
ทำให้เกิดการขยายตัวโดยเทคนิคนี้ มันก็เลยพองตัวออกมา
อืม
แล้วเดี๋ยวมันก็จะเซตตัวอยู่ใหม่ โดยที่ไม่หดละ แต่ถ้าหดก็หดน้อย เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีบ้างครับ
ใช่
เพราะว่ามันคือธรรมชาติแต่เราไปทำให้เกิด การ ธรรมชาติของมันจริงๆนั่นก็คือจริงๆมันต้องอยู่ในลักษณะที่แบบยืดหยุ่นแบบเนี้ย ไม่แข็งแต่เราใช้เขาทุกวันไง
อืม
มันก็เลยหดตัว
ใช่
เราก็เลยไม่เข้าใจว่ามันสามารถแก้ได้ด้วยวิธีการยืดแบบนี้
อืมค่ะ
ผมก็เลยคิดค้นอย่างนี้ขึ้นมาจนสำเร็จ
อุปกรณ์
โอ้
อืม
ยเยี่ยมเลย
ใช่ไหมครับกล้ามเนื้อมันหมดละเนี่ยทฤษฎีมันจะหมดประมาณนี้
อืม
ทฤษฎีบทสรุป
คือไอ้ที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดนี่มัน make sense มัน
มันคือโครงสร้างของมันจริงๆนะ
ใช่มัน make sense มันไม่ใช่ว่า
<coughs> แล้วใครไม่เชื่อ แล้วเราพูดเรื่องโครงสร้างเราไม่ได้พูดเรื่องอะไรแนวนวด พังผืดเส้นจมพังผืดเนี่ยสลายมันไม่มีทางสลายไงเพราะว่าพังผืดมันอยู่หนังใต้หนัง
อืม
แล้วมันมีความสำคัญด้วย พังผืดมันมีหน้าที่อะไรครับมันมีหน้าที่ขยายกล้ามเนื้อของเราเนี่ยที่ตึงมันมีหน้าที่ขยายมันไม่ได้มีหน้าที่สลายหายไป
ค่ะ
ถ้ามันสลายหายไปนะเราก็ต้องกองอยู่ข้างล่างเลยเพราะพังผืดเนี่ยเขาไม่ได้หุ้มกล้ามเนื้อให้เป็นรูปทรง เราก็ต้องร่วงลงไป
อื
เห็นไหม
เข้าใจ
มันมีทฤษฎีเป๊ะเขาฝรั่งมาฟังโอ้ my god อันนี้คือสิ่งที่มันเป็น มันมีเหตุและผล
ใช่ใช่
มันเป็นสิ่งที่พูดแล้วพูดอีกอยู่อย่างนี้เป็นร้อยปีก็คือ ผมก็คือผมอ่ะ ใช่ไหมครับกล้ามเนื้อก็คือกล้ามเนื้อพังผืดมีหน้าที่แบบเนี้ยล้านปีก็มีหน้าที่อย่างเนี้ย มันคือความจริงในหลักการ เอาพี่ว่าถูกไหม
ถูกถูกถูก
แล้วมันจะไปแก้สมการนี้ได้ยังไงเพราะว่าเวลาเราเปิดพังผืดดูกันเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วกล้ามเนื้อแต่ละกล้ามเนื้อเนี่ย มันอยู่อย่างนี้เราก็ต้องไปขยายเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะไปขยายเขาเนี่ยครับ
อืมอืม
ครับเนี่ยเห็นไหมว่าที่ผมบอกว่าปลายกล้ามเนื้อคืออะไรครับ ก็คือเส้นเอ็น
เส้นเอ็น
<coughs> เส้นเอ็น
ไอ้ ที่เราจะกินไอ้เอ็นตุ๋นอะไรนี่ก็ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
<coughs> ครับครับ
ตรงนี้นะตรง
เอ็น